สวัสดีครับ ผมจะมานำเสนอนะครับการอธิบายเวกเตอร์นะครับในรูปแบบของคอลัมน์เวกเตอร์นะครับซึ่งจะกล่าวถึงในอนาคตอันใกล้นี้แหละนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ component vector นิดนึงก่อน component vector นะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับก็คือองค์ประกอบเวกเตอร์นะครับ นี่คือ T space นะครับ T space ประกอบด้วยแกน x แกน y แกน z ครับผม การที่จะมีการบอกนะครับว่าเวกเตอร์มีในทิศทางแบบนี้มันจะต้องประกอบด้วยนะครับ จุดต้นนะครับคือจุด P นะครับ และจุดปลายคือจุด Q นะครับอันดับแรกต้องทราบก่อนนะครับ คงทราบกันดีคือการเอาปลายมาลบกับต้นแต่ว่าไม่ใช่เอามาลบกันง่ายๆนะครับจะต้องทราบพิกัดนะครับสำหรับจุดปลายก็คือ x 2 y 2และ z 2ครับในขณะที่จุดต้นนะครับหรือจุด P เนี่ยประกอบด้วยพิกัดของมันนะครับก็คือ x 1 y 1และก็ z 1ครับผม เมื่อเราทราบพิกัดนะครับเราก็จะรู้ว่าจุด P คือตรงไหนจุด Q คือตรงไหนนำมันมาลบกันเป็นคู่ๆนะครับคู่ๆที่ว่าก็คือเอาปลายมาลบต้นน่ะ เอา x 2มาลบ x 1เอา y 2มาลบ y 1และเอา z 2มาลบ z 1ครับ เราจะได้เวกเตอร์นะครับ PQ นะครับอักษรตัวแรกนะครับคืออักษร P หมายความว่าจุดต้นไง Q คือจุดปลายนะครับเราจะได้เป็นเวกเตอร์ลักษณะแบบนี้ครับผม ครับเวกเตอร์ PQ นะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับเอาคูณมานะครับ x 2ลบ x 1นะครับ นะครับ x 2ลบ x 1คั่นด้วยลูกน้ำก็ได้นะครับ y 2ลบ y 1นะครับแล้วก็คั่นด้วยลูกน้ำครับก็คือ z 2ลบ z 1ครับ นะครับเมื่อเราได้มาเสร็จนะครับเราจะได้ตัวแทนนะครับของผลต่างนะครับ x 2ลบ x 1ผมอาจจะเรียกเขาว่า a 1ก็ได้นะครับ y 2ลบ y 1ผมเรียกว่า a 2ครับ z 2ลบ z 1ผมเรียกว่า a 3ครับเราจะใช้ชื่อว่า x y z อะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้มันทับกันนะครับไม่ต้องตกใจนะผม เอาลบก่อนอันนี้แกน y นะดังนั้นอันนี้คือเวกเตอร์ PQ นะครับ แต่ว่า component vector อันนี้นะครับมันยังไม่เป็น standard ที่ดีครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันอยู่ที่ พิกัดใดๆเห็นไหมครับมันลอยอยู่ห่างไปจากจุดที่เป็นจุดหลัก ที่ทำให้เราเข้าใจอะไรได้ง่ายนะครับเราก็จะใช้ a1 a2 a3 ที่เราได้ขนาดตรงนี้แหละครับย้ายมาอยู่ตรงจุดเริ่มต้นแทนครับในแบบนี้ นะครับ เราก็รักษาแนวมันไว้นะครับ นะครับและก็เป็นจุดปลายสักจุดหนึ่ง นะครับโดยให้จุดกำเนิดนะครับคือจุด O ไม่ต้องไปเขียนนะไม่มีใครเขาเขียนกันนะครับแต่รู้กันดีนะครับจุด O ก็คือ origin นะครับไม่ใช่จุดศูนย์นะมักจะเข้าใจผิดนะครับที่เรียกว่าจุดศูนย์ก็เพราะว่ามันเป็นพิกัด x y z เป็นศูนย์หมดเลยนะครับจุดต้นนะครับ O มาจาก origin นะครับ นิยมเรียกว่า O นะครับผมลบออกนะมันจะได้ไม่รกนะครับ ต่อมานะครับเราเทียบสักจุดหนึ่งนะครับจุดปลายสักจุดหนึ่งอาจจะตั้งชื่อว่าจุด A แล้วกันนะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ เราเอาประโยชน์จากการหา A1 A2 A3 ครับอยู่ตำแหน่งไหนนะครับเราก็จะได้เรียบร้อยเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ PQ นะครับที่เป็นตอนแรกผมย้ายไปตรงนี้นะครับผมอาจจะเรียกเขาใหม่ว่าเป็นเวกเตอร์ A แทนนะครับ นะครับเวกเตอร์ A แบบนี้ จริงๆแล้วนะครับในการพิมพ์ด้วยการพิมพ์นะ เช่นพิมพ์รายงานหรือพิมพ์โครงงานนะที่ต้องใช้เวกเตอร์นะ A ตัวนี้นะครับถ้าพิมพ์เนี่ยเขาจะใช้ A หนานะ A เล็กหนาตรงโอเคป่ะ แต่มันอธิบายยากไงเวลามันเขียนไว้บอร์ดฉะนั้นนะครับอาจารย์หลายท่านนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับ ก็นิยมใช้ A เนี่ยเขียนง่ายๆเลยแล้วก็มีอักษร ทิศทางเวกเตอร์บอกแค่นี้ครับในขณะที่สมาชิกข้างในนะครับหรือ component ของมันนะครับเป็น A1 A2 A3 นะครับเป็นตัวเล็กนะครับและ A1 A2 A3 อยู่ไหนนะครับเป็นการบวกหัวต่อหางหัวต่อหางหัวต่อหางครับของแกน x แกน y แกน z ครับแบบนี้ครับเดี๋ยวผมขอลบนะครับ เวกเตอร์ PQ ออกไปก่อน นะครับให้เหลือแต่ข้อมูลที่ผมสนใจนะครับ นะครับ เอาละครับตอนนี้มันเป็นเวกเตอร์ A แบบนี้แล้วนะครับ มันก็คือเวกเตอร์เดียวกับเวกเตอร์ PQ นั่นแหละแค่กด คลิกที่เส้นเวกเตอร์แล้วก็ move มันมารักษาองศานะครับและรักษาขนาดมันไว้นะครับเอาละครับพอมันอยู่ตรงนี้ปุ๊บนะครับ ถ้าเราทราบพิกัดนะครับพิกัดนะครับ ผมก็ยกตัวอย่างนะครับ ง่ายๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือพิกัด A1 นะครับในของแกน x นะครับอันนี้คือพิกัดของแกน y นะครับก็คือ A2 นะครับเป็นอย่างนี้ครับผม นะครับเนี่ย นะครับนี่คือ A1 นะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปนะครับ ก็คือ A2 ครับและก็ขึ้นไปหานะครับตำแหน่งของเวกเตอร์ A นะครับที่ A3 ครับเห็นไหมครับ พอมาต่อนะครับจากจุดกำเนิดนะครับต่อมาเรื่อยต่อมาเรื่อยต่อมาเรื่อยจนถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ลากระยะนะครับขจัดนะครับ ได้เป็นเวกเตอร์ A นะครับแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับเปรียบเปยนะครับ a1 a2 a3 ก็เหมือนกันบวกกันนะครับ แต่ a1 a2 a3 เนี่ยมันเป็นแค่สเกลานะครับ จะต้องมีการกำกับแกนนะครับ โดยการนำเอา a นะครับไปคูณกับ ขนาด 1 หน่วยของแต่ละแกนนะครับ a1 คูณแกน x นะครับ เราเอาไปคูณกับอักษรที่ชื่อว่า i ครับนะครับ i จะเป็นเวกเตอร์ขนาด 1 หน่วยนะครับ เล็กๆนะครับ อีกแล้วนะครับ i hat นะครับ ผมจะใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าพิมพ์เนี่ยมันจะเป็น i นะครับ ตัวเล็กนะครับ เป็นตัวเล็กหนา ซึ่งมันไม่สะดวกเวลาเขียนอธิบายนะครับต่อมาแกน y นะครับ ก็เป็น j ครับผม นะครับแบบนี้นะครับ และแกน z นะครับ ก็เป็น k ครับผม นะครับ ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ ijk เป็นตัวแทนของ x y z แหละครับ นะครับ โดยมีทิศทางนะครับ ทับกับแกน x นะครับ มีความยาวแค่1นะครับ ก็คือแกน เวกเตอร์ unit vector นะครับของแกน x ที่ชื่อว่าเวกเตอร์ i นะครับเวกเตอร์ j ก็เหมือนกันครับ เป็นของแกน y ครับ และเวกเตอร์ k ก็เป็นของแกน z ครับผม ijk ดังนั้นพอเวลาเราเขียนรูปเต็มนะครับ การอธิบายอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเวกเตอร์ a เนี่ยนะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับ a1 นะครับ a1 นะครับ คูณกับ เวกเตอร์ i แบบนี้ครับ บวกกับ a2 ครับ คูณกับเวกเตอร์ j แบบนี้ครับ และก็ a3 ครับ คูณกับเวกเตอร์ k ครับ นะครับ ijk นะครับ ในเรื่องของเวกเตอร์เป็นคำสงวนนะครับ ไม่ควรเอามาใช้เป็นตัวแปรอื่นนะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็น unit vector ประจำแกนใครแกนมันนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมอธิบายเวกเตอร์นะครับ ในแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็แบบนี้แล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับที่จะเจอนะครับเยอะๆเลยนะครับ ก็คือ แบบนี้ครับผม แบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องรู้นะครับ เมื่อนำมาเขียนในรูปแบบของ เวกเตอร์แถวนะครับเวกเตอร์แถวนะครับ ซึ่งเวกเตอร์แถวเนี่ยจะต้องกำกับด้วยลูกน้ำนะครับ ในแต่ละช่วงนะครับ แต่อีกแล้วนะครับ ในการอธิบายเวกเตอร์ที่เกี่ยวกับทางประยุกต์วิศวกรรมนะครับ เราจะไม่นิยมอธิบายเวกเตอร์นะครับ ในบรรทัดนี้นะครับ เป็นรูปแบบของเวกเตอร์แถวหรือ row vector เราจะนิยมอธิบายเป็นคอลัมน์เวกเตอร์นะครับ หรือเวกเตอร์หลัก โดยวาดลงมานะครับ เรียง a1 a2 a3 นะครับ โดยให้ a1 อยู่บนสุดนะครับ a2 และ a3 ไล่จากสูงมาต่ำนะครับ ตามลำดับนะครับ เป็นแบบนี้ครับผม นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะสามารถอธิบาย เวกเตอร์ A นะครับ ในรูปแบบของคอลัมน์เวกเตอร์นะครับ ซึ่งแบบนี้นิยมเจอมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับ robotics นะครับ เกี่ยวกับกลศาสตร์ เกี่ยวกับการอธิบาย การเคลื่อนที่นะครับต่างๆนะครับ โดยไม่ต้องมาวาด ลูกน้ำแบบนี้นะครับ ถ้าใครเคยใช้โปรแกรม MATLAB นะครับ จะพบว่าการเขียนแบบนี้ก็เปรียบเปยนะครับ เหมือนกับ column vector เลย เพราะมีการคั่นด้วยลูกน้ำ มันก็คือการตัดมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ เราจะนิยมนะครับเรียกสิ่งนี้นะครับ ว่า standard form ครับ นะครับ standard form นะครับ รูปแบบมาตรฐานนะครับ ในทางวิศวกรรมนิยมอธิบายแบบนี้มากนะครับ พอเห็นข้อมูล 3 ชุดแบบนี้เราจะรู้เลยว่าเป็น T space นะครับ หรือเรียกแบบ x y z นี้นะครับว่า R3 นะครับ เอาอีกแล้วนะครับ R หนาตรงนะครับ เราจะไม่เรียก R ยกกำลัง3นะ เราจะเรียกว่า R3 นะครับ R3 นะครับ ถ้าเป็น 2 มิติเราเรียกว่า R2 นะครับ ประกอบด้วยแกน x แกน y นะครับ อันนี้คือ T space นะครับ หรือเรียกว่า R3 นะครับ โอเคครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกท่านน่าจะเข้าใจการนำเสนอนะครับ ที่ผมอยากจะสื่อสารนะครับ และพอเราไปใช้นะครับในการประยุกต์ทางวิศวกรรมเนี่ย ผมจะหยิบมาใช้นะครับ จะได้ไม่เกิดข้อสงสัยและกังวลนะครับ คลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะสร้างนะครับความรู้พื้นฐานนะครับ ให้เข้าใจนะครับในเรื่องของเวกเตอร์นะครับ ในหลายๆมิติในหลายมุมมองนะครับ ผม ขอบคุณมากๆครับทุกท่านครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม